โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว DX Kumonos Slayer ซึ่งก็จะเป็นดาบสำหรับเอาไว้ใช้ในการแปลงร่างเป็นนักรบเสริมคนที่ 6 ของขบวนการ Ohsama sentai king-ohger อย่าง Spider Kumonos นั่นเองนะครับผมก็สำหรับเจ้าดาบหรือว่าอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้เนี่ยจะมีลูกเล่นแสงสีและเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างก็ลองไปติดตามชมกันได้เลยฮะ เมื่อเราทำการแกะกล่องมาแล้วสิ่งที่เราจะได้มาภายในกล่องเลยเนี่ยก็จะมี DX Kumonos Slayer 1 เล่ม Change KUMONOS KEY SHUGOD KUMONOS KEY และปิดท้ายด้วยตัวพวงกุญแจอย่าง KUMONOS Key Holder นั่นเองนะครับผมตัวดาบอย่าง DX Kumonos Slayer เนี่ยจะมีโทนสีหลักเป็นสีม่วงตัดกับสีฟ้าที่ออกเป็นสีมิ้นท์ซึ่งด้วยโทนสีหลักของตัวดาบที่ว่ามานะฮะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าถ้าหากว่าดูแบบผ่านๆเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามันควรจะเป็นอาวุธประจำตัวของ Mask Rider Rogue หรือไม่ก็ Mask Rider Slash ซะมากกว่านะครับผมตัวใบดาบนะฮะถ้าหากว่าเราดูดีๆเนี่ยตรงลวดลายของมันก็จะเต็มไปด้วยเครื่องยนต์กลไกมีสายระยงระยางนู่นนี่นั่นไม่ต่างอะไรกับตัวดาบอย่าง DX Ohger Calibur เลยแล้วก็ตรงลวดลายสีนะฮะมันจะให้อารมณ์เป็นเหมือนกับมีรอยถลอกนู่นนี่นั่นเหมือนแบบมีใครสักคนทำสีเลอะบนตัวใบดาบอะไรประมาณนั้นซึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าเอ๊ะเราแกะกล่องออกมาแล้วเป็นมือหนึ่งแต่ไงลวดลายมันดูเหมือนเราเพิ่งซื้อมือสองมาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว detail ที่เขาได้ทำเอาไว้นะฮะก็คือเป็นตัว detail ที่แบบทำมาตั้งแต่โรงงานเลยเป็น detail ที่เขาแบบตั้งใจทำออกมาให้มันเป็นแบบนั้นนั่นเองนะฮะและถ้าหากว่าเราโฟกัสตรงสีม่วงของตัวดาบเราก็จะพบว่าจะมีแมงมุมยักษ์แมงมุมที่แบบใส่หมวกกุ๊กทำอาหารมันเหมือนกับหมวกกุ๊กจริงๆนะเนี่ยแต่ตรงเนี้ย ด้านบนหมวกกุ๊กของเจ้าตัวแมงมุมนี้นะฮะมันจะมีรูที่ไว้ให้เราเอาตัวกุญแจหรือว่าตัว key ที่เป็น gimmick item เสริมมาเซตเข้าไปเพื่อใช้ในการเล่นเสียงแปลงร่างหรือเสียงท่าไม้ตายได้นั่นเอง และตรงด้านล่างสุดของดาบนะฮะมันก็จะมีปุ่มเทาๆอยู่ปุ่มหนึ่งซึ่งตัวปุ่มเทาๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้เล่นเสียงฟันดาบนู่นนี่นั่นตรงก้นของเจ้าแมงมุมที่ใส่หมวกกุ๊กอยู่เนี่ยก็จะมีที่ใส่ถ่านแล้วก็ที่กั้นถ่านอยู่นะฮะซึ่งถ่านที่เจ้าตัวดาบเล่มนี้ใช้เนี่ยก็จะเป็นถ่านกระดุม LR44 ทั้งหมด2ก้อนนะครับผมและเมื่อหากว่าเราจับเอาเจ้าตัวดาบอย่าง DX Ohger Calibur และ Kumonos Slayer มาเปรียบเทียบขนาดไซส์ด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าตัวดาบอย่าง Kumonos Slayer มีขนาดที่สั้นและก็เล็กกว่าดาบ Ohger Calibur อยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะฮะต่อมาก็มาดูในส่วนของตัว gimmick item เสริมเขาได้แถมมาให้ในกล่องนี้ซึ่ง gimmick item เสริมที่ว่ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวกุญแจ หรือ KUMONOS KEY นั่นเองนะฮะ ซึ่ง key แรกที่เราจะได้มาก็จะเป็นในส่วนของ Change KUMONOS KEY และ SHUGOD KUMONOS KEY ซึ่งสำหรับเจ้าตัว key เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะว่ามันก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรที่มันพิเศษมากมาย ก็จะเป็นเพียงแค่ตัวกุญแจพลาสติกธรรมดาธรรมดาทื่อๆเลยนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเจ้าตัวดาบอย่าง DX Ohger Calibur เนี่ยมันเป็นดาบเพียวๆที่มีลูกเล่นในตัวของมันเองแบบครบจบทำให้เราเนี่ยก็ไม่สามารถนำเอาเจ้าตัว key พวกนี้ไปเล่นคู่กับเจ้าตัว DX ดาบอย่าง Ohger Calibur ได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ตัวกุญแจ ที่เอาไว้ใช้เล่นคู่กับอุปกรณ์แปลงร่าง แล้วก็ไอเทมเสริมต่างๆ ของ Spider Kumonos อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมจะบอกว่าเจ้าตัวกุญแจพวกนี้เนี่ยมันทื่อแล้วก็ธรรมดาแค่ไหนนะฮะ ให้ดูที่สัญลักษณ์แมงมุมของตัวกุญแจทั้งสองดอกนะฮะก็คือเหมือนกันเลย คือเป็นตัวแมงมุมตัวเดียวกันนะที่ต่างกันแค่สีเฉยๆ ก็คือยอมง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะไม่ก็คือไม่คิดจะแบบดีไซน์เป็นสัญลักษณ์อื่นๆ อะไรเพิ่มเติมนะเรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ของแถมแบบแท้จริงเลยนะฮะเนี่ยและก็ของแถมสุดพิเศษนะฮะเมื่อหากว่าเราทำการซื้อเจ้าตัวดาบ KUMONOSLAYER มาแล้วเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ใช่เป็นของแถมพิเศษอะไรหรอกก็น่าจะใส่มาให้มันดูคุ้มค่าคุ้มราคาแค่นั้น ก็จะเป็นในส่วนของตัว KUMONOS Key Holder หรือตัวพวงกุญแจที่เอาไว้ใช้สำหรับห้อยพวก KUMONOS Key นั่นเองนะฮะตัว Key Holder ตัวนี้นะฮะมันจะมีที่เอาไว้ใช้สำหรับเหน็บเข้ากับเข็มขัดได้อยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไปเหน็บเข้ากับเข็มขัดของเล่น หรือว่าเข็มขัดแบบสายจริงๆก็ได้นะฮะ ก็เหน็บพกติดเอวไปด้วย ก็อาจจะให้อารมณ์ที่แบบว่าดูเท่แล้วก็ดู cool ขึ้นมาอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะ
อืม อืมรู้สึกเห็น อืมรู้สึกเห็น อืม อืมอืม อืมอืมอืม เขาตีกัน3 แต้มเหรอ อ๋อ มาดิมาดิมาดิ จริงเหรอผม พี่เติมมา เอาสัตว์เอ้ย ไม่ได้ปั่นหรอกนะ อืม อ๋อโอเคโอเค อืม เออเข้าใจครับ ไม่เอาใช่ไหม อืม
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับ DX KUMONOSLAYER ดาบที่ไว้ใช้ในการแปลงร่างเป็นนักรบเสริมคนใหม่อย่าง Spider Kumonos เล่มนี้นั่นเองนะฮะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมนะฮะก็เรียกได้เลยว่ามันดูน้อยเกินไปหน่อยคือตัวลูกเล่นแสงสีเสียงอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเทียบกับตัวดาบอย่างโอเจอร์คาลิเบอร์เนี่ยแม้ว่าจะตัวดาบเล่มนี้นะมันจะมีตัวกุญแจมีตัว gimmick item มาเล่นคู่กับดาบให้มันมีเสียงต่างๆออกมาก็ตามนะฮะแต่ในจุดนี้เนี่ยมันก็ยังสู้เจ้าตัวดาบอย่างโอเจอร์คาลิเบอร์ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมี gimmick item เสริมอะไรมากมายนะฮะผมก็ยังรู้สึกว่าเจ้าตัวดาบอย่าง DX Ohger Calibur มันยังทำออกมาได้ดูคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคากว่า KUMONOSLAYER นี้พอสมควรนะฮะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่แถมตัวที่ห้อยกุญแจอย่าง Kumonos Holder มาด้วยเนี่ยผมก็ยังคิดเลยนะว่ามันราคาจะแพงเกินไปหรือเปล่าแต่ถึงแม้ว่ามันจะแถมตัวที่ห้อยกุญแจมาก็ตามนะผมก็ยังรู้สึกเลยว่ามันแพงเกินไปและที่ผมรู้สึกว่าขัดตาขัดใจนะก็คือตัวเสียงฟันดาบมันมีแค่เสียงเดียวคือพอเป็นโหมดปกติก่อนแปลงร่างเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เสียงฟันดาบชงเชงชงเชงพอแบบเราใช้ท่าไม้ตายอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยผมคาดหวังว่าเราจะได้เสียงฟันดาบที่มันดูรุนแรงขึ้นมันดูมีมิติมากขึ้นมันดู impact มากขึ้นแต่ตรงนี้มันก็ยังเป็นเพียงแค่เสียงฟันดาบชงเชงชงเชงที่ไม่ได้ต่างอะไรกับตอนแปลงร่างเลยสักนิดนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะถ้าเทียบกับ DX Ohger Calibur เนี่ยตัว DX Ohger Calibur นะฮะเมื่อเราทำการแปลงร่างเป็นสีไหนก็ตามนะฮะมันจะมีเสียงฟันดาบที่แตกต่างกันไปหมด5เสียงเลยอย่างพอแปลงร่างเป็นขั้วกาตาโอเจอร์ก็จะเป็นเสียงฟันดาบอีกเสียงหนึ่งพอแปลงร่างเป็นทมโบโอเจอร์เสียงฟันดาบก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งซึ่งเสียงฟันดาบแต่ละเสียงที่เราจะได้มาเนี่ยจะเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนักรบแต่ละคนเลย ซึ่งสำหรับตัวผมนะฮะเจ้าตัวดาบเล่มนี้ถ้าหากว่าใครที่ตามเก็บไอเทมต่างๆของขบวนการ King Ohger เนี่ยก็อาจจะไม่พลาดที่จะซื้อมานะฮะแต่ถ้าว่าใครที่แบบไม่ได้ตามเก็บแบบจริงจังอะไรมากมายแนะนำว่าไปเก็บตัวดาบอย่าง DX Ohger Caliber หรือไปเก็บพวกหุ่นยนต์อะไรแบบนี้จะคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคากว่านะฮะหรือถ้าใครแบบอยากจะจัดมาเล่นจริงๆนะก็แนะนำว่ารอจัดมันตอนที่มันลดราคามาระดับหนึ่งน่าจะคุ้มค่าแล้วก็ดูคุ้มราคากว่านะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะนี่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวผมที่ได้ลองซื้อมาเล่นดูส่วนตัวผมก็คืออาจจะไม่ได้ประทับใจอะไรมากมายแต่คนอื่นๆก็อาจจะแบบถูกใจเจ้าดาบเล่มนี้มากกว่าผมนะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็ลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า